ปู-ไปรยาอวดความ fierce บนพรมแดงงานประกาศรางวัล Gotham Award 2021 สร้างเซอร์ไพรส์ให้ชาวไทยอยู่ตลอดเวลาสำหรับนักแสดงสาวไทยหัวใจอินเตอร์ อย่างปู-ไปรยาสวนดอกไม้ลุนเบิร์ก ที่ล่าสุดไปปรากฏตัวบนพรมแดง งานประกาศรางวัลเทศกาลหนังระดับโลก Gotham Independent Film Award 2021 เวทีรางวัลที่มอบให้กับภาพยนตร์จากทั่วทุกมุมโลก ซึ่งงานประกาศรางวัลเวทีนี้มีชื่อเสียงที่ได้รับการยอมรับจากแฟนภาพยนตร์เป็นอย่างมาก โดยปีนี้จัดขึ้นที่ใจกลางเมืองมหานครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา นักแสดงสาวปู-ไปรยานางเอกฮอลลีวูดหน้าใหม่ที่น่าจับตามองในวงการภาพยนตร์ฮอลลีวูด โดยสาวปูได้รับเกียรติให้เดินเปิดพรมแดงในงานประกาศรางวัลครั้งนี้ โดยเธอมาในชุดเดรสสั้นสีทองระยิบระยับ ออร่าโดดเด่น พร้อมเสื้อผ้าหน้าผมสุด fierce เรียกเสียงแฟลชและเสียงชัตเตอร์จากช่างภาพภายในงานอย่างสนั่นหวั่นไหว โดยชุดที่เธอสวมใส่มาจากคอลเลกชัน 40 ปี แบรนด์แฟชั่นระดับโลกอย่าง Michael Kors ที่งานนี้นอกจากสาวปูจะเป็นนางเอกวงการภาพยนตร์ฮอลลีวูดแบบเต็มตัวแล้วนั้น เธอยังได้เป็นลูกรักของแบรนด์ดัง Michael Kors ที่จะส่งแฟชั่นปังๆมาให้สาวปูสวมใส่เพื่อความเฉิดฉายอย่างต่อเนื่อง ซึ่งภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่สาวปูเป็นนางเอกเต็มตัวในเรื่อง Paradise City ประกบพระเอกหนังบู๊ในตำนานอย่างจอห์น ทราโวลตาและบรูซ วิลลิสจะมีกำหนดให้ชมกันกลางปีหน้าปี 2022 อย่างแน่นอน